วัสดีครับ เนี่ยครับบ้านหลังนี้ที่เราจะมาดูกันนะครับ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด 86 ตารางวาครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวและก็สวนหลังบ้านขนาดใหญ่ สวนผักสวนครัวเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บ้านสวยมากอยู่ในตัวอำเภอ วาปีปทุม นะครับผมข้างขวาจะเป็นโรงเรียนวาปีปทุมข้างซ้ายจะเป็นการประปา ส่วนภูมิภาค อำเภอวาปีปทุมและตรงข้ามกับตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลวาปีปทุมอยู่ในทำเลที่สวยมากครับนะครับเพื่อนบ้านน่ารักนะโอเคเราเข้ามาชมในบ้านกันเลยดีกว่าครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยเชิญเลยครับ โอเคนะครับเป็นอาคารด้านหน้านะครับเอาไว้ทำกิจกรรมตอนนี้ ตากผ้านะครับเชิญเลยครับ ครับผมเชิญเลย ก็จะมีมุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยนะครับห้องโถงก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับ แล้วก็จะมีพัดลม2ตัวนะครับ2ห้องนอนตรงนี้เป็นมุมพระนะครับมุมห้องพระ โอเคก็จะมี2ห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังก็จะมีเบรกเกอร์ไฟนะครับเบรกเกอร์ไฟฟ้า มีเบรกเกอร์ไฟฟ้าตัดอย่างนี้นะครับผมโอเค ก็มีเหล็กดัดมุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยทั่วบ้านนะครับ โอเคนี่ห้องนอนครับมี2ห้องนอนครับ ห้องนอนนะครับเชิญเลย และอีกห้องนอนใหญ่นี่ก็จะมีห้องแอร์ให้ด้วยนะครับก็จะมีแอร์ให้ด้วย ห้องนอนใหญ่นี่จะมีแอร์ให้ด้วย1ตัวนะครับก็จะเป็นพัดลม2ตัวแอร์1ตัวโอเค พื้นบ้านนี้ก่อจากอิฐแดงนะครับ สวย ตรงฝ้าเพดานนี้สูงทำให้ดูโล่งโปร่งนะครับสบาย โอเค นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ จะเป็นห้องน้ำ ด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่ยกระดับลงมานะครับก็ประมาณ เมตรหนึ่ง โอเค เชิญเลย ครับด้านหลังก็จะเป็นสวนครับสวนใหญ่มาก นะครับมีกล้วยมีพืชผักสวนครัว มีฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับ มีพริกมีอ้อยมีกล้วยมีทุกอย่างอยู่ในนี้ทุกอย่างเราสามารถทำได้ข้างหลังนี่พื้นที่ข้างหลังนี่มีอีกนะครับ นี่เลยจนสุดเขตแนวนู้นนะครับมีต้นมะม่วงมีกล้วยมีข่า มีทุกอย่างเลยสามารถฝั่งนี้สามารถสร้างบ้านได้อีกหลังหนึ่งนะครับพื้นที่86ตารางวา ครับผม เราจะ ปิดคลิปกันอยู่ตรงสวนกล้วยนี้เลยนะครับ ทั้งหมด บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอวาปีปทุมนะครับ86ตารางวา2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ทำเป็นห้องครัวด้านหลังมีสวนผักสวนครัวด้านหลังผมนี้ อีกกว้างมากนะครับ ทั้งหมดนี้ผมขายในราคา 1,590,000 บาท ย้ำนะครับถูกมากในตัวเมืองนะครับตัวอำเภอ นะครับ 1,590,000 บาท นะครับถูกมากพร้อมดำเนินการทางด้านธนาคารยื่นกู้แล้วก็วิเคราะห์ในเรื่องของสินเชื่อให้ด้วยนะครับถ้าสนใจยังไงติดต่อมาด้านล่างนี้ครับเบอร์ด้านล่างนี้ 097-171-9595 เดชานะครับยังไงคลิปนี้ขอ ยังไงก็ขอกดติดให้ทุกคนไปกดติดตามในเพจเดชา Property นะครับตอนนี้ผมมีเพจเพิ่มอีกเพจหนึ่งก็คือเดชาบ้านผาสุกเป็นโครงการบ้านจัดสรรขนาดเล็กนะครับ อยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากดูกันดูฝีมือกันเรื่อยๆดูความน่าเชื่อถือหรือว่าความ คืบหน้าเป็นยังไงบ้างเราจะได้มาอัปเดตกันถ้ายังไงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้รอเลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ